สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้สาวกิมนะคะจะมาตำขนมจีนหรือซั่วขนมจีนให้ทุกคนเบิ่งนะคะ นอกจากสิซั่วให้เบิ่งแล้วก็ยังสิกินให้เบิ่งพร้อม เพราะว่าต้องกินยั่วๆแซ่บๆให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะ จะได้อยากกินนำ เมนูนี้นะคะ ผู้ใดก็เฮ็ดได้ ผู้ใดก็ตำได้ ผู้ใดก็ซื้อกินได้นะคะ แต่ว่าคันสิเฮ็ดให้มันแซ่บๆนี่ก็ต้องนี่ล่ะค่ะ มาเบิ่งคลิปนี้เลยนะคะ ใส่บักพริกลงไปเนาะเมื่อกี้เนาะ แล้วก็ใส่ผงนัวนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมนะคะ แล้วก็ตำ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 จนกว่ามันสิแหลกนะคะ แล้วก็ใส่บักเขือเล่น บักเขือเล่นมีหน่วยเดียวค่ะ มันก็เลยกะเอาเจาะไอ้แจ๊ะซ้ำนี้นะคะ แล้วก็ปลาร้าคู่ใจนะคะ ของแม่บุญ บุญ บุญล้ำ เออ แม่บุญล้ำนี่แหละค่ะ แล้วก็ใส่น้ำกระเทียมดองนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คนมักนะคะ ส่วนตัว โอ้ย น้ำลาย น้ำลาย น้ำลายไหล ส่วนตัวนะคะ ชอบกินแบบน้ำนองๆนะคะ ตำขนมจีนนี่คือมันต้องมีน้ำนองๆ ปลาร้าจงๆ เจิงๆนะคะ เฮาก็สิใส่น้ำกระเทียมดองเข้าไปนำนะคะ เมื่อกี้ก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำปลา แล้วก็น้ำมะนาวนิดนึงนะคะ เห็นบ่ค่ะ น้ำมันก็จะนองๆ ใส่อาบีบบักนาวเพิ่มไปจักหน่อยนะคะ เพื่อความเผ็ดจี๊ดจ๊าดนะคะ แล้วก็ใส่เส้นข้าวปุ้นลงไปนะคะ ต้องพากย์ฟ้าวจักหน่อยนะคะ เพราะว่าปรับความเร็วคลิปนะคะ พากย์ทันบ่ทันก็ซ่างมันค่ะ อาใส่ข้าวปุ้นลงไปเพิ่มนะคะ แล้วก็โคเรจ้า โคเร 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 โคเรให้มันให้น้ำปลาร้านะคะ เข้าไปอยู่ในเส้นนะคะ มันจะได้แซ่บๆนัวๆนะคะ นะคะโคเรให้มันเข้ากันเสร็จแล้วก็จ้วงลงไปในจานเลยจ้า นี่เป็นจั่งใดเป็นตาแซ่บบ่ทุกคน เบิ่งแหน่ พู้นน่ะ น้ำนัวๆนะคะ ดูแล้วก็น่ากิน เห็นแล้วก็อยากกินอีกรอบนึงนะคะ แต่ว่าก็จ้วงไปแล้วรอบนึง นี่นะคะ เราก็ตักลงมาใส่ถาดนะคะ ใส่จานที่เราเตรียมไว้นะคะ ให้สีสันมันดูน่ากิน น่าซิมนะคะ สำหรับตำข้าวปุ้นของกิฟซี่มื้อนี้ เป็นจั่งใดคะทุกคนค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ มาบัดนี้ฮอดยามโมมแล้วจ้าพี่น้องจ้า ตักเส้นขึ้นมาแล้วก็ซูดดูดเข้าไป อ่ะ แคบหมูตามจ้า กรอบกรอบกรุบกรุบ อุ้ย แคบหมูร้านนี้แซ่บ ชิ้นใหญ่ เต็มปากเต็มคำสะใจอีหลี